ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่ผมเคนวีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบไฟล์ขยะภายในเครื่องครับ ในฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่ามีวิธีการลบยังไงบ้างนะครับขั้นแรกนะครับ มาที่ปุ่ม Start นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วครับทำการเลือกไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นไฟล์ cache ของการใช้งานต่างๆภายในเครื่องนะครับ ก็ลบไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เข้ามาที่ This พี ซี นะครับ แล้วก็เข้ามาใน Drive C นะครับ มาเลือกที่ไฟล์ Windows นะครับ เลื่อนไปแล้วก็มองหาซอฟต์แวร์ Disk Partition นะครับ มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเลือกลบได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ของ Windows Update นะครับ ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ กด Continue ไป แล้วก็เข้ามาที่ This พี ซี เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่ Drive C นะครับ มาที่ Property นะครับ กดเลือกหัวข้อ Disk Cleanup นะครับ แล้วก็กด Clean up System File อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมันจะมีตั้งแต่ไฟล์อัปเดต แล้วก็ cache โปรแกรมต่างๆ ที่ทาง Windows เขาไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็พวก DirectX ไฟล์ cache ต่างๆนะครับ เลือกลบทั้งหมดเลย รวมถึง Recycle Bin ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับ กด Delete ไฟล์ เท่านี้นะครับก็เป็นการลบไฟล์ขยะภายในเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้คอมของเพื่อนๆมีความรวดเร็วในการเปิดใช้งาน แล้วก็รันโปรแกรมต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเป็นอะไรนะครับ บ๊ายบายครับวันนี้ ไปแล้ว